ช่วงนี้หลังน้ำท่วมนะครับที่เมืองยะลาก็มีการเร่งฟื้นฟูเร่งเก็บขยะทำความสะอาดหลังน้ำลดเพื่อประชาชนในพื้นที่ได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ เจ้าหน้าที่ยังคงระดมกำลังฟื้นฟูเมืองยะลาใช้รถตักดินรถแบ็คโฮลงพื้นที่เก็บขยะและล้างทำความสะอาดบนถนนในเขตเทศบาลนครยะลาหลังพบว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ที่ขยะยังมีจำนวนมากหลังน้ำลดคาดว่าต้องใช้เวลาประมาณถึงสัปดาห์หน้านะครับจึงจะแล้วเสร็จโดยในวันนี้ก็ลงพื้นที่ที่ตลาดเมืองใหม่ยะลาแหล่งเศรษฐกิจค้าขายใหญ่ ทั้งอาหารสำเร็จรูปอาหารสดพืชผักผลไม้เพื่อให้ถนนอาคาร หนึ่งถึงห้า ในตลาดเมืองใหม่เกิดความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีกองขยะขวางเส้นทางบนถนนให้ประชาชนในพื้นที่ได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติครับ
ด้านคนเก็บขยะบอกว่าทำงานเก็บขยะมา ยี่สิบ กว่าปี ไม่เคยเจอขยะน้ำท่วมมากแบบนี้ตั้งแต่น้ำแห้งมานั้นกวาดทุกวันนะคะสำหรับตลาดเมืองใหม่นั้นขยะเก็บรอบที่สามแล้ว บางคนเพิ่งเข้ามาดูแผงขายของ เพิ่งมารื้อเอาของที่เสียหายออกมา ก็เลยมีขยะที่ต้องเก็บทุกวัน ช่วงนี้ถึงจะเหนื่อยแต่เป็นหน้าที่ที่จะต้องทำในการเร่งเก็บขยะและทำความสะอาด ขณะที่ภายในตลาดเมืองใหม่พ่อค้าแม่ค้าได้ทยอยเปิดร้านขายของแล้ว หลังจากทำความสะอาดน้ำที่ท่วมร้านเรียบร้อย บางร้านนะคะ ภายในร้านเสียหายทั้งหมด ต้องรื้อทิ้งอย่างเดียว ก่อนที่จะนำของมาลงขายใหม่ บางร้านเก็บข้าวของทันไม่ได้รับความเสียหาย โดยทางแม่ค้าบอกว่าตอนนี้ก็มีลูกค้าเริ่มกลับมาซื้อของกันแล้วค่ะ
ในส่วนของการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งล่าสุดเทศบาลนครยะลาได้จัดถุงยังชีพที่รับบริจาคมาเตรียมนำไปแจกจ่ายแก่ผู้ประสบอุทกภัยตามพื้นที่ต่างๆในเขตเทศบาลนครยะลานอกจากนี้ในวันพรุ่งนี้ครับเทศบาลนครยะลาจะเปิดรับลงทะเบียนผู้ประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาตามมติครม.ต่อไปครับ